ร้านนี้สุดๆค่ะ
ได้ไว้ถังนู้นหรือเปล่า แปด
แล้วนี่คืออะไร
หล่นปูค่ะคุณอาหมี่คาจักนะคะ
อ๋อคาจัก
ทำใหม่ๆเลยนะคะ
ชาวญี่ปุ่นครับ
เอ็กเต็งฟู่ขี่เยาวราชค่ะ เป็นขนมจีบซาลาเปานะคะ แล้วก็จะมี โอ้โห ขนมปังสังขยาโบราณค่ะนี่ สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยสี่ปีกาแฟโบราณสานต่อรุ่นสู่รุ่นนะคะ สภากาแฟโบราณแห่งเยาวราชค่ะ อยู่ตรงนี้นะ ใช่ หมูย่างเมืองตรังค่ะ ท่านไหนนะคะ อยากทานนี่มีออกร้านนะคะ โอ้โห สองตัวเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวจะไปเดินพารากอนอีก
เมื่อวานผมโดนค่าจอดไปสี่ร้อย
ใช่ แล้วเดี๋ยวเรา อาจจะแน่นไป
วุ้นเป็นรูป อ่า หมูเด้ง เมื่อก่อนจะเป็นน้องหมาน้องแมว โอ้โห ไม่กล้ากินน้องเลยอ่ะ น่าเอ็นดู นี่หมูเด้งนะคะ เป็นวุ้นกะทิค่ะ มากับแม่ก็มีนะคะ นี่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 น้องมากับแม่สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ลิศอยู่ที่สยามสแควร์ค่ะ วันนี้นะคะ พาเพื่อนๆมางานร้านเด็ดแฟร์ค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นกลางสยามเลย ชมบรรยากาศก่อนนะคะ เวลาตอนนี้ก็เที่ยงค่ะ <laughs> แดดตรงหัวเลย ก็วันที่เก้านะคะ เก้าพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะแนะนำมาตอนเย็นๆนะคะ <laughs> แต่วันนี้ลิศมีธุระแล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาไม่ได้นะคะ เมื่อวานก็เวลาไม่ได้ไปทีนึงแล้ว เมื่อวานไปงานภูเขาทองมาค่ะ งานที่นี่นะคะ จัดวันที่แปด เก้า สิบนะคะ วันนี้วันที่เก้าแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวทำแล้วรีบลงค่ะ เผื่อเพื่อนๆว่างนะคะ มาพรุ่งนี้มาเที่ยวกัน นานๆจะมีงานมหกรรมของกินร้านเด็ดๆนะคะ มาเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เป็นร้านที่คัดมาจากปัญญาห้าดาวค่ะเพื่อนๆ โอ้โห แม่ทองปอนี่ ร้านนี้สุดๆค่ะ น้ำยาปูนะคะ น้ำพริกไข่ปู
ได้ไว้ถังนู้นหรือเปล่า แปด
แล้วนี่คืออะไร
หล่นปูค่ะคุณอาลองชิมได้ค่ะ ใช่ค่ะข้าวกันเชียงก็เป็นกันเชียงหมดเลย
มาง่ายมากนะคะ ถ้าหากท่านไหนไม่เคยมานะคะ อ่ารถเมล์ผ่านหลายสายนะคะ เดี๋ยวลิศจะใส่ไว้ตรงคอมเมนต์บนสุดนะคะ ลงตรงข้ามกับมาบุญครองค่ะ แล้วก็ บี ที เอส ก็สยามเลยนะคะ หมูสะเต๊ะมังกรทองค่ะ นุ่มอร่อยนะคะ เนี่ยเห็นไหมมีจุดนั่งกินนะคะ แบบนี้ เย็นๆ work เพื่อนๆ มีคอนเสิร์ตด้วย ท่านไหนอยากไปเที่ยวงานสไตล์งานวัดก็ช่วงนี้นะคะ ภูเขาทองจัดงานนะคะ ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ถ้าไปช่วง อ่า ประมาณนี้มีของขึ้นแล้วเหมือนกันนะคะ หลายท่านถามลิศนะว่างานเริ่มเมื่อไหร่ ก็ช่วงนี้ก็ร้านค้าก็ทยอยขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้าให้เยอะจริงๆเนี่ยต้องเย็นเป็นเย็นนะคะ เจ๊สีสำเพ็งค่ะร้านนี้ แล้วก็ที่จอดรถนะคะ นี่พูดถึงภูเขาทองนะ อืม ประปาแม้นศรีค่ะนะคะ เป็นที่จอดรถชั่วคราว แล้วก็ อ่า ใกล้ๆเนี่ย ถ้าจะยากนะคะ ไปคลองถมเซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็เดินเอาหรือว่าจะข้ามฝั่งคลองมาตรงข้ามคลองถมขึ้นสายแปดนะคะ เพราะว่ารถ รถส่วนตัวเนี่ยถ้าไปอ่ะรถจะติดมากค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไปไม่ถึงงานแล้วหงุดหงิดนะคะ กลับก็ไม่ได้ เข้าก็ไม่ได้ หอมปูนามากเลยนะคะ ร้านคนขายปูนาค่ะ อันนี้เนื้อแคมป์ไฟนะคะ
ชื่อนะ
เดี๋ยวเอาให้ครบค่ะ
ชื่ออะไรหรอวะ เออเออ
นี่ถ้าหากเดินไปทางนี้จะออกมาบุญครองนะคะ ตรงไปเป็นธนาคารกรุงศรีนะคะ มาบุญครอง มิสเตอร์สมบัติค่ะ ไส้กรอก สวัสดีค่ะ หอมๆเลยเพื่อนๆ อันนี้เป็นวุ้นนะคะ วุ้นเป็นรูป อ่า <laughs> หมูเด้ง เมื่อก่อนจะเป็นน้องหมาน้องแมว โอ้โห ไม่กล้ากินน้องเลยอ่ะ น่าเอ็นดู นี่หมูเด้งนะคะ เป็นวุ้นกะทิค่ะ มากับแม่ก็มีนะคะ นี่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  น้องมากับแม่ อันนี้เป็นร้านทะเลดองค่ะ มีปูม้านะคะ ปูม้าแกะ ร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นคลุกค่ะ ท่าทางเผ็ดมาก พูดถึงว่าคนก็เดินนะคะ ช่วงเที่ยงเที่ยงอย่างนี้ ร้านโตโตเกียวยักษ์ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงคู่ขวัญนะคะบายส้มตำคุณกัน วรรัตน์ซาลาเปาเบตงนะคะ มีชาชักโบราณด้วย บอกชื่อร้านไว้เผื่อพี่ๆรู้จักนะคะ และอยากทาน นี่ปัญญาห้าดาวค่ะ คุณปุ๊กะหรี่ปั๊บนะคะ ยั่วยั่วยั่ว กุยช่ายน้องหมีนะคะ ของดีในตำนานอะไรเอ่ย ข้าวคลุกกะปิเหรอ อ๋อ ยำแหนมข้าวทอดค่ะเพื่อนๆ ชาเมน มิโซะนะคะ เป็นชาเมนค่ะ เป็นถ้วยอ่ะเพื่อนๆ อันนี้ขายดีนะคะนี่ หอยจ้อปูแม่วันนาค่ะ เจ้านี้ลงตรงไหนก็ขายดีนะคะ นี่ร้านแม่วันนานะคะ ยั่วยั่ว เจนีเผือกหิมะนะคะ ที่ เสาชิงช้าค่ะ ตรงศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ร้านนี้ ร้านในตำนานแล้ว หมูโชกุนนะคะ เทพบุตรหมูนุ่ม ไม่ได้มีหมูอย่างเดียวด้วย มีผัดหมี่นครปฐมนะคะ แล้วก็มีปลาดุกกรอบนะคะ
เดี๋ยวจะไปเดินพารากอนอีก ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินพารากอนอีก
บรรยากาศร้านรอบๆนะคะ ชลินทิพย์นะคะ ขนมเบื้องไทยตลาดพลูนะคะ เขาจะทอด อ่า ไม่ใช่ทอดค่ะเพื่อนๆ เขาจะทำนะคะ เป็นแผ่นใหญ่ๆ แล้วเดี๋ยวกรีดออกค่ะ แป้งจะบางกรอบนะคะ นู่น เตานู้นใส่เครื่องละ หน้าเค็ม หน้าเค็มเขาอร่อยนะ แสงเป็นยังไงคะ แสงเหลืองไหม เจทิพย์เต้าหู้ทอดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ นิพาหมูหัน โอ้โห หมูหัน หมูหันหาทานยากนะคะ ยังมีต่อค่ะตรงนู้น คือทางที่จะไป บี ที เอส นั่นเองนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราข้ามไปค่ะ ทางนี้ก็คือโรงแรมโนโวเทลค่ะ แล้วก็จะเป็นเวทีนะคะ ข้ามมา ข้ามมา เผื่อท่านไหนคิดถึงบรรยากาศสมัยเดินเล่นเซ็นเตอร์พอยต์นะคะเพื่อนๆ สายเดี่ยว สายเดี่ยวเคี้ยวหมาก <laughs> ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็เคี้ยวหมากแล้ว สวัสดีค่ะ
ฮ่องกงนูเดิลค่ะ
อ่า เป็นฮ่องกงนูดเดิลนะคะ ขอบคุณนะคะ
แวะทานได้นะคะ เป็นบะหมี่คาจักนะคะ
อ๋อ คาจัก
ทำใหม่ๆเลยนะคะ
มีบะหมี่ค่ะ บะหมี่คาจัก
เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยให้ทั้งชิ้นไม่หักไม่ไม่ไม่หั่น
ไม่หั่นด้วยได้เป็นชิ้นอย่างนี้เลยค่ะพี่ๆ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
มาแวะได้นะคะ ค่ะ
น้องน่ารักอ่ะ ไอ้กินคาจักไม่เป็นเนาะ จานละยำนะคะ มีข้าวแท่ง กินง่ายค่ะเพื่อนๆ ข้าวแท่งเนี่ย ลิเคยไปกินที่งานสวนลุมนะคะ ข้าวผัดอเมริกันแท่ง มีเป็นกะเพรา มีอะไรนะคะ แท่งหนึ่งก็กี่บาทเนี่ย โอ้วันนั้นซื้อเขากี่บาทเอ่ย มีสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็ เขาใส่ราคาไว้ไหมอ่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ เก้าสิบ แปดสิบเก้านะคะ จะเป็นเซตน่ะ อันนี้เซตตะกิวก็มานะคะ เดินยังไงดีเรา เอาวน วนเป็นล็อกก่อนนะคะ เห็นหมูย่างอ่ะ เป็นตัวตัวเลย มีเพื่อนๆ มีเพื่อนบาง มีบางท่านถามนะคะ หมูย่าง หมูย่างเมืองตรังนะคะ ไม่รู้เจ้านี้ของอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูกัน คอหมูย่างค่ะร้านนี้ มีไข่ดาวนะคะ มีบะหมี่ ข้างๆก็ อ่ะ ให้ดูบรรยากาศร้านข้างๆนะคะ ก็จะเป็นมีร้านแบบนี้นะคะ ชาค่ะ ชาไข่มุกไต้หวันนะคะ อ่า ต้มยำไก่ ดาวคอฟฟี่ค่ะเพื่อนๆ ขมุขมุนะคะ โอ้ย แก้วราคาน่ารักนะ เริ่มต้นสี่สิบเก้า กว่าจะเลิกโกโก้ได้นะคะ โห นั่น เห็นหมูหรือยังคะ เป็นตัวเลย เริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เริ่มเปิดร้านใหม่ๆ ใช่ หมูย่างเมืองตรังค่ะ ท่านไหนนะคะ อยากทานนี่มีออกร้านนะคะ โอ้โห สองตัวเบ้อเร่อเลย มีแบบเป็นข้าวด้วย ข้าวกล่อง หมูย่างเมืองตรังนะคะ แล้วก็รสนวลบรรทัดทองค่ะ รสนวลขนมต้มอร่อย ขนมกล้วยก็มีค่ะ
ขนมกล้วยเท่าไหร่อะคะหกสิบ
แล้วก็มีเฉาก๊วยหมูเด้งด้วย ปั้นแป้งค่ะนี่ ปาท่องโก๋นะคะ ปั้นแป้ง เค้กไก่หยอง เจ้าแรกในไทย ยำลูกชิ้นคลุกค่ะ กิมง้วนลูกชิ้นปลา สวัสดีค่ะ ร้านกิมง้วนนะคะ มิชลินเพื่อนๆ ชิ้นปลาลวกก็มี พิซซ่าญี่ปุ่นเสียบไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายหน่อยนะคะ
ครับผมยินดีเลยครับพิซซ่าญี่ปุ่นครับ
กินอะไรเป็นบ้างเอ่ย โบโลน่า มีแฮมนะคะ ไข่ดาว
พิซซ่าญี่ปุ่นจ้า
<laughs> เอา อันนี้ไม้หนึ่ง
ไส้กรอกนะ
ใช่ค่ะ
เป็นทานเลยหรือไส้กรอกกลับบ้านดีครับ
เอากลับบ้านก่อนก็ได้ ซอสเผ็ดไหม
ครับผม
ซอสเผ็ดไหมคะ
ตัวนี้จะเป็นซอสทงคัตสึครับจะเป็นรสเปรี้ยวแต่ว่าตัวในตัวเนี้ยจะมีเผ็ดอ่อนๆจะไม่ได้เผ็ดมาก
อ๋อ โอเค
ครับ
เท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทครับถ้าเกิดกลับถึงบ้านทานไม่หมดหรือเย็นแล้วสามารถเวฟได้นะครับนาทีถึงนาทีครึ่งเวฟเสร็จเราค่อยราดซอสเพิ่มมันจะกลับมานุ่มเหมือนเดิม
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีจ้าพิซซ่าญี่ปุ่นจ้า
เออ มีบาร์บีคิวด้วยค่ะ วากิวนะคะ มีทั้งไก่หมูนะคะ เบคอน เนื้อค่ะเนี่ย ร้านนี้ผัดไทยอาฉันค่ะเพื่อนๆ มีผัดไทยทะเลนะคะ ผัดไทยกากหมู กำลังขับ <laughs> ลูกชิ้นนะคะ ปุ๊เรือสามลำ อันนี้เคี่ยวชีสค่ะ ของขวัญวันวาน มีขนมถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำใบเตย โดส น้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งผสมมะนาว Everyday นะคะ หมี่คลุกไก่ฉีกค่ะ โอ้โห หมี่อันนี้น่าจะเผ็ดเพื่อนๆ เห็นพริกแล้ว โอ้ ลิศมี นั่นไงน้ำ เอ่อ <laughs> พิซซ่าญี่ปุ่นลิตรหกแล้วนะคะ เดี๋ยวสงสัยต้องกิน ในเกาะข้าวเกรียบเห็ดหอมค่ะ สวัสดีค่ะ สามห่อร้อยค่ะเพื่อนๆ ห่อละสี่สิบบาทนะคะ กรอบๆ ขาหมูกรอบ by เชฟเดย์ยังไม่มานะคะ แล้วก็เอ็กเต็งฟูกี่เยาวราชค่ะ เป็นขนมจีบซาลาเปานะคะ แล้วก็จะมี โอ้โห ขนมปังสังขยาโบราณค่ะนี่ สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยสี่ปีกาแฟโบราณสานต่อรุ่นสู่รุ่นนะคะ สภากาแฟโบราณแห่งเยาวราชค่ะ อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ corn dog นะคะ มีคางกุ้งด้วย แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายค่ะ ชาสองสีไทยไต้หวัน จงเจริญค่ะเพื่อนๆ จะเป็นชาไทยกับชาไต้หวันผสมกันน่ะนะคะ นั่งกินเถอะ ครบแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปลงนะคะ ลิศลิศจะตัดเลยแล้วเดี๋ยวปล่อยนะคะ ตรงนี้เป็นสยามสแควร์วันค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ มาจาก บี ที เอส นะ เดินทางเชื่อมนะคะ เข้ามาที่สยามสแควร์วันก็ได้ แล้วมาลงนะคะ ออกประตูทางนี้ เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปเลยค่ะนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ก็มาเที่ยวกันนะคะ มาเดินเล่นกัน มานึกถึงบรรยากาศสมัย วัยรุ่นนะคะ หรือว่าสมัยคุณพ่อคุณแม่ยังสาวๆนะคะ ที่นี่กัน วันอาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะนะคะ วัยรุ่นก็เยอะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ